สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก seed หมู่บ้าน NPC กับประตู Ender Dragon นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เป็น seed ของเวอร์ชัน0.10.0 นะครับ ภาคใหม่นั่นเอง อันนี้ก็ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมก็เซต เอ๊ะไม่เอาเดี๋ยว อย่างนี้ก็แล้วกัน seed ก็ อันนี้นะครับ seed เป็นตัวสำคัญเลยนะครับ นี่ครับ seed เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ seed โหมดอะไรก็ได้แต่ผมขอเป็นโหมด game mode ก็แล้วกัน แล้วก็สร้างเซิร์ฟไปเลย กรุณารอสักครู่นะครับ ดี พอเกิดมาเราจะเกิดตรงนี้นะครับ เราก็ จะเจอหมู่บ้าน NPC เลยอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ เกิดมาก็เจอเลย แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ตามมา แมปไม่โหลดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยโหลดเร็วๆดิ เรามาแล้วนะครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้ครับ เป็นตัววัดเลยนะครับ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ขุดลงไปประมาณตรงนี้นะครับ ขุดลงไปเลยครับ ที่ผมเลือกโหมดนี้นะเสียวตกลาวามากเลย แล้วขุดลงไปเรื่อยๆ ไม่ลึกครับ ไม่ลึกเลย จะถึงแล้วครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ เราก็จะเจอนี่ครับ นี่ครับ นี่เจอได้ครับ เรียบร้อยครับ เจอแล้ว นี่ครับ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับ แล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับ พร้อมสปอร์ silverfish นะครับ เพื่อไม่เป็นการแหลกในการถ่ายทำไม่ให้มันเกิดดีกว่า นี่ครับ แล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ เอาแหลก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  ตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวดูก่อน เอ้ย เก็บไปจนได้ ตรงนี้ก็จะมี ชุดเกราะ เหล็กนะครับ กับดาบเหล็กครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอจุดทอดนิดนึง เจอตรงนี้มันก็จะเป็นทางตันใช่ไหมครับ นี่ครับ ให้คุณขุดตรงนี้นะครับ นี่ ขุดไปเลย นี่ครับ เราก็จะเจอนะครับ นี่ เต็มเลย อันนี้อะไร เฮ้ย มีทางขึ้นด้วย ดูก่อนนะครับ ขอดูก่อน ทางขึ้นนี่มันไปไหนวะ เป็นทางตันนะครับ ต่อกันเลย ต่อกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาตรงนี้กัน ถ้าไปได้เนี่ยโคตรดีเลยนะครับ ไมน์คราฟต์ภาคนี้มันไม่มีดวงตาก็ไปไม่ได้ครับ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นกล่องอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน ก็จะมีพวกนี้นะครับ ไปต่อ ตรงนี้เป็นอะไรวะ ไม่รู้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ซีดนี้ก็มัน 0.9.5 ก็ใช้ได้นะครับ ซีดนี้ ถึงจะใช้ได้ ซีดนี้ 0.9 ขึ้น 0.9.0 0.9.1 อะไรก็ว่าไปนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย